หล่อสาวสวยมาในลุคขาวล้วนเลยนะครับวันนี้
สาวเหรอคะ
สาวครับผมสาวตลอดกาล
สาวใหญ่ นะ
สาวตลอดกาลคุณหญิงรฐานะครับเอาละฮะเราจะมาพูดคุยกับแต่ละท่านนะครับถึง product ของแต่ละท่านแต่ว่าผมขออนุญาตเริ่มต้นจากคุณหญิงก่อนละกันนะครับ D24 ตอนนี้ทำมาทั้งสิ้นกี่ปีแล้วแล้วก็อยู่ใน Shopee มากี่ปีแล้ว
6 ปีแล้วค่ะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรม
ครับ
99 เนี่ยมาปีที่ 5 แล้วนะคะ ก็ได้เข้าร่วมตั้งแต่ปีแรกเลย
ทุกปี
ทุกปีเลยต้องขอบคุณทาง
ครับ
Shopee ด้วยที่ให้เกียรติเราทุกๆปีเลยนะคะ
ครับผมเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า
ใช่
D24 ผมว่าหลายๆท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าให้คุณหญิงเล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งถึงแบรนด์ว่ามีความพิเศษยังไงบ้างแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จมากขนาดไหน
โอเคค่ะ ก็สำหรับอาหารเสริม D24 ของหญิงนะคะ ก็เป็นอาหารเสริมในเรื่องของการดูแลสุขภาพรูปร่างนะคะ แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยเราค่อนข้างเห็นเลยว่าลูกค้าเรานอกเหนือจากเรื่องของการดูแลเรื่องรูปร่างแล้วในเรื่องสุขภาพเช่นกันนะคะ เพราะว่าตัว D24 เองเป็นการบล็อกแล้วก็ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ทำให้ คู่ค้าลูกค้าเราส่วนใหญ่ที่อายุมากๆเนี่ยทำให้แบบว่า สุขภาพดีขึ้นในเรื่องของไขมันในเส้นเลือดหรือการอุดตันในเส้นเลือดอะไรเงี้ยก็จะน้อยลงด้วย ก็เป็น 6 ปีที่พัฒนามาเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีอยู่ด้วยกันถึง 4 SKU ด้วยกันแล้วนะคะ ซึ่งขายที่ Shopee ทั้งหมดด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ก็เราเน้นในเรื่องของบริษัทเราค่อนข้างเน้นในเรื่องของ sustainable เหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าเราทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ
ครับ
wellness หรือว่า healthy เนี่ยมันยืนยาวนะคะ แล้วก็ในช่วงหลังๆเนี่ยลูกค้าเราจากช่วงแรกๆที่จะเป็นวัยรุ่น ตอนนี้เป็นคุณแม่แล้ว เป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ต้องเห็นเลยว่าเราเล็งเห็นเลยว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ แล้วก็เราได้ลูกค้าใหม่ๆ จากกลุ่มคนที่ไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเอง ใช่ค่ะ ก็หันมารับประทานอาหารเสริมของหญิงมากขึ้นด้วยค่ะคุณแม่นี่ถึงขั้นมาเอาอะไรอีกแล้วเหรอหญิงอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเลยใช่ค่ะ
ครับผมเคล็ดลับและเทคนิคที่ทำให้แบรนด์ D24 เป็นที่รู้จักบนแพลตฟอร์ม e-commerce มียังไงบ้างพอจะแบ่งปันกับพวกเราสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
คือจริงๆด้วยความที่บริษัทเรามา 6 ปีนะคะแล้วก็เราก็ได้ทำกับ Shopee มาเป็นปีที่ 5 แล้วนะคะ คนก็จะได้เห็นภาพ Shopee เองเวลามีอะไรเนี่ยก็จะนึกถึงเราตลอด ภาพเราจะเห็นอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็น Shopee อยู่ในหลายๆจุดนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยตรงนี้ที่เราก็จะได้มีสื่อมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเอาใจใส่ของลูกค้าของเราที่ทำให้เราสามารถอยู่มาได้จนถึง 6 ปีอะไรเงี้ยหญิงก็เชื่อว่าตอนนี้
ครับ
place เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่ง e-commerce มา Shopee มาช่วยเราในเรื่องนี้มากๆ เพราะจริงๆแล้วบริษัทหญิงเองมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
ครับ
ต้นปีเราจะเห็นได้เลยพวก Modern Trade เนี่ยหายไปเลยจริงๆ แต่ e-commerce มาช่วยแล้วก็มาทดแทนเราได้จริงๆ ในจุดนี้ต้องขอบคุณมากๆ
ครับ
แล้วก็หญิงมองว่าตัว Shopee เองและ e-commerce ในบ้านเราหรือแม้แต่กระทั่งในโลกเราเนี่ยต้องเติบโตไปไกลมากๆ ตัวเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยเพราะโลกตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วใช่ค่ะ
ต้อง ครับ ครับ ก็ e-commerce แน่นอนจะมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของ New Normal อย่างแน่นอนปฏิเสธไม่ได้
จะเรียกว่าจะไม่ใช่ตอนนี้เขาเป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
<laughs> เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราแล้วใช่ค่ะ
ตลอดมา นิสัยต่างๆในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคนไทยก็เชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความสะดวกสบายด้วยความปลอดภัยความน่าเชื่อถือของการช้อปปิ้งออนไลน์ตอนนี้คือแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติด
ใช่ค่ะรับรองว่าไปไกลมากแน่นอนค่ะ
เอาละครับจาก
เราก็ขอเกาะไปด้วยนะคะ
<laughs> ไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันใช่ไหมครับเอาละครับจากคุณหญิงผมขอมาที่คุณเซนบ้างนะครับ
ไปด้วยกันเหรอคะค่ะ ค่ะ
ครับผม
แน่นอน D24 มา 6 ปีแล้วแต่ว่าของคุณเซนเนี่ยสารสุขใช่ไหมครับเป็นแบรนด์น้องใหม่เลย
ใช่ครับ น้องใหม่เลยครับเพิ่งเปิดแบรนด์ในช่วงโควิดนะครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมฮะ อ๋อครับ
ใช่ครับจริงๆเป็นการเล็งเห็นครับเป็นการเล็งเห็นผมรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากจะทำสินค้าขึ้นมาที่เรียกว่าตอบโจทย์เราด้วย
ครับ ครับ
ในช่วงโควิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบดูภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมภาพยนตร์ดูซีรีส์เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่จะเป็นสินค้าที่เล็งเห็นได้ถึงเกี่ยวกับภาพยนตร์ผมเลยคิดถึงป๊อปคอร์นครับ
อืม อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ครูตองสินค้าผมจะเป็นป๊อปคอร์นแล้วก็ครูตองครับซึ่งก็ในขณะที่เรากำลังดูภาพยนตร์ในช่วงที่เราเรียกว่าหยุดยาวๆในช่วงนั้นเลย
ครับ อืม
เราก็สามารถมีความสุขไปกับการทานอาหารอร่อยๆไปด้วยได้
โอ้นี่คือคุณคิดถึงพวกเราที่แบบว่าติดซีรีส์อยากจะดูเอ๊ะมีอะไรขบเคี้ยวหรือเปล่า
ใช่ ครับ จริงๆผมตั้งใจว่าผมจะทำหลังจากเรียนจบ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ว่างพอดี ทางมหาลัยก็ไปเรียนออนไลน์ผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเริ่มต้นแล้วก่อนจบผมใฝ่ฝันอยากมีธุรกิจสักตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มต้นเป็นตัวสารสุขขึ้นมานี่แหละครับ
อ่า อ่า เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสใช่ไหมค่รับเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีตัวอย่างมาให้พวกเราดูด้วยใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ครับวันนี้มีตัวอย่างมาด้วย
เดี๋ยวขอทีมงานส่งให้เราได้เห็นใกล้ๆนิดนึงมาชิมเลยไหมฮะคุณหญิงบอกว่าที่ตรงนี้แล้วเนี่ยต้องให้ได้ชิมด้วยนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ครูตองครับ
อ๋อเหรอครับคุณตองด้วยนะโอเค
สามารถชิมได้สามารถชิมได้ครับใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้ชิมด้วยกัน
อันนี้คือจริงๆ ที่เป็นตะกร้าแบบนี้นะครับคือจริงๆอย่างที่บอกผม
คือเขาขายเป็นแพ็คอย่างนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับอันนี้คือ
โอ้ดีจังเลย
เป็นแพ็คพิเศษครับที่กำลังจะลงที่แรกออนไลน์ที่ทาง
ครับ
Shopee วันที่ 20 สิงหาคมนี้แล้ว
ครับ
นะครับผม
คุณเซนหยิบออกมาให้ดูสักอันหนึ่งเลยดีกว่านะไหนๆมาแล้วนะมาเดี๋ยวผมช่วยถือไมค์ให้ไหมครับ
ได้เลยครับ ได้ ครับ
นะฮะสื่อมวลชนจะได้เห็นชัดๆเลยนะฮะ product น้องใหม่ใน Shopee นะฮะของคุณเซนนะครับนี่ที่หยิบออกมาเป็นตัวครูตองใช่ไหมครับ
อันนี้ เป็นป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นคาราเมลใช่
คาราเมลป๊อปคอร์นโอ้โห น่าทานมากเหมาะกับช่วงนี้มากนะฮะดูทีวีไปก็ชิมไปนะครับโอ้
ใช่ครับ ใช่จริงๆที่มีเป็นแพ็กเกจใช่ครับ
ชอบชื่อมากเลยสารสุข
สารสุขเหมือนส่งต่อความสุขเนาะ
ที่เป็นสารสุขด้วยเพราะว่าผมอยากให้เป็นสิ่งที่ส่งความสุขจริงๆและใช้คำว่าสารสุขด้วยเพราะผมรู้สึกว่าตอนเรียนเลยครับตอนกำลังเรียนอยู่กำลังเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์ชุมชนครับ
ครับ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ชุมชนด้วยก็เลยเนี่ยครับคิดเป็นแบรนด์สารสุขขึ้นมาก่อนแล้วก็มีการติดต่อครับไปทางชุมชนทางภาคเหนือ
ครับ
ครับทำเป็นตะกร้านี้มาผมมีความคิดว่าเราอยากจะอนุรักษ์เกี่ยวกับงานหัตถกรรมไทยด้วย
เยี่ยมมาก
ครับผมก็เลยมีการโค้ดโดยที่ว่าชุดแพ็คเนี่ยครับที่จะขายวันที่ 20 นี้เราไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับในส่วนของที่เป็นตะกร้านี้แล้วก็ส่งมอบให้ทางชุมชนเลย
ได้แล้วตั้งแต่แรกที่คิดมาคือคิดเลยไหมฮะว่าจะต้องขายที่
ใช่ครับ
Shopee เท่านั้น
ใช่ครับตอนแรกคิดเลยว่าเรา ช่วงนั้นโควิดเรายังไม่สามารถลงเป็นออฟไลน์ได้เลยใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยเป็นว่าเป็นออนไลน์เราก็เลยเล็งถึงอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับก็เลยเล็งว่าเอ้ยถ้าอีคอมเมิร์ซที่ดีเนี่ยต้องที่ Shopee เลย
อืม
ใช่ครับก็เลย
ครับผม
ลงสินค้าที่ Shopee เลยครับใช่
เยี่ยมเลยเอาละครับสุดท้ายนะครับอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้ฝากอะไรนะครับถึงโปรโมชั่น Shopee 99 ในครั้งนี้ทั้ง D24 และสารสุขเราจะเห็นโปรโมชั่นอะไรบ้างเริ่มจากคุณหญิงก่อนครับ
ก็เรียกว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของ Shopee และ D24 เช่นกันนะคะ ก็ของหญิง D24 มี 4 SKU ด้วยกัน ซึ่ง
ครับ
มาขายแน่นอนว่าตัวหญิงเองก็มาไลฟ์ด้วยในวันที่ 9 ตอน 1 ทุ่มนะคะสำหรับใครที่ เล่นแอปพลิเคชันอยู่แล้วก็สามารถเปิดมาเจอหญิงได้วันที่ 9 ตอน 1 ทุ่มก็ของหญิงอาหารเสริม D24 ทุก SKU ลดกว่า 50% คือลดเยอะมากจริงๆค่ะ
โอ้โห ครับ พี่สารสุขล่ะครับยังไงบ้างครับโปรโมชั่นครับ
ครับผม ก็ฝากช้อปปิ้งด้วยครับ จริงๆ ผมจะเรียกได้ว่ามารับวันที่ 9 เลยก็คือผมจะไลฟ์ตั้งแต่วันที่ 8 เลยครับตั้งแต่เวลา4ทุ่ม4ทุ่มเลยนะครับ
โอ้
เรียกว่ารับวันใหม่พร้อมโปรโมชั่นดีๆจากทาง Shopee 99 เลยนะครับผมก็ได้ความพิเศษของผมด้วยในวันที่ 9 ครับผมจะเปิดตัวเป็นเรียกว่าเป็นรสใหม่ที่ได้รับการเรียกร้องมาเยอะมากคือรสชีส
โอ้โห
ใช่ว่าตอนนี้เป็นกรูตองนะเป็นกรูตองกระเทียมใช่ไหมครับมีป๊อปคอร์นเป็นคาราเมลแล้วก็คาราเมล
ครับ
nut แล้วก็เป็นกรูตองที่เป็นเนยน้ำตาลรสหนึ่งแต่เรียกร้องกันมาว่าอยากให้ทั้งกรูตองและป๊อปคอร์นมีรสชีส
ครับ
ใช่ครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะผลิตขึ้นมาและลงวันที่ 9 เลยครับใช่เรียกว่าพร้อมกับโปรโมชั่น
อืม
99 เลยเราก็จะมีส่วนลดพิเศษเลยครับให้กับลูกค้าที่ซื้อในช่วงตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปเป็นราคาพิเศษเลยใช่
ครับ โอ้โหพิเศษมากๆนะฮะแล้วสุดท้ายให้แต่ละท่านนะครับฝากถึงลูกค้าของ Shopee ให้มาช็อปกันเยอะๆในช่วง Shopee 99 ได้ไหมฮะคุณหญิงครับ
ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับตั้งแต่ ต้นงานมาแล้วนะคะเราเห็นแล้วว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะไม่ว่าจะเป็น
ฮะ
เรื่องของสินค้าเองหรือว่าความง่ายของการซื้อนะคะก็ 99 นี้ก็ห้ามพลาดนะคะใครที่ทำอะไรอยู่ที่ไหน 24 ชั่วโมงค่ะสามารถซื้อได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Shopee 99 Shopping Day นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณเซนครับ
ครับผมก็ผมได้ข่าวมาว่า 99 Shopping Day นี่เรียกได้ว่าเป็นการลดมหกรรมที่แทบจะใหญ่ที่สุดใน เอเชียเลยใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าช่วงนั้นจะลดราคาเยอะมากใครที่ตอนนี้
ฮะโอ้โหครับ
อยากได้ของถูกนะฮะแนะนำเลยครับวันนี้นะครับ
ฮะ
99 นะครับ 99 Shopping Day ในวันนี้ใช่ลดสุดๆเลยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมรวมถึงสารสุขด้วยนะฮะ
โอ้
ขอบคุณครับ
จริงๆต้องฝากทั้ง D24 ทั้งสารสุขเลยนะครับวันนี้พิเศษมากๆ
จริงๆทานสารสุขแล้วทาน D24 ต่อได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันได้
เรียกว่ามีความสุขกับสารสุขแล้วมานี่คุณดีกับ
นะฮะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
D24 ครับ
99 พบกันแน่นอนครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเซเลบริตี้รับเชิญของเราทั้งสองท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณคุณหญิงนะครับขอบพระคุณคุณเซนด้วยเราขอเชิญทั้งสองท่านเนี่ยถ่ายรูปร่วมกันนะครับ